สวยเก๋น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะจูนจะพาเพื่อนๆมาปลูกแล้วก็ขยายนะคะ ขยายออมนาคนะคะ ออมนาคแล้วก็ออมชมพูค่ะ ออมชมพูตอนนี้เราตัดมาจากต้นแล้วนะคะ แล้วก็จะปลูกไว้ในขวดเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ดี ไอ วาย ขวดน้ำอัดลมนะคะ เราจะสร้างคุณค่าให้ขวดน้ำอัดลมค่ะ เพราะว่าขวดน้ำอัดลมนะคะ ระยะเวลาในการย่อยสลายของเขาใช้เวลายาวนานมาก ถ้าเราเอาขวดเปล่าๆและขวดเก่าๆนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็จะ ดีมากเลยล่ะค่ะ ก็จะช่วยลดโลกร้อนอย่างหนึ่ง แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อกระถางเยอะค่ะ เราใช้สิ่งที่มีนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราจะ ปลูกออมนาคกับออมชมพูไว้ด้วยกันนะคะ ออมนาคกับออมชมพูไว้ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราก็จะใช้ขวดน้ำอัดลมเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้เราพ่นสีเป็นสีดำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออมนาคไว้ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ออมชมพูไว้ด้านข้างสองข้างนี้นะคะ เราก็จะตัดตัด ค่ะเพื่อนๆคะ เราจะตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออมชมพูของเราใส่ไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างเชือกตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็จะตัดอีกด้านหนึ่งฝั่งนี้นะคะ เพื่อให้อยู่กึ่งกลางระหว่างเชือกตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็มาตัดขวดเพื่อเอาออมชมพูขึ้นขึ้นในขวดเดียวกันกับออมนาคนะคะ เราก็ตัดเป็นรูปทรงตรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัดตรงตรง ตัดตรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ผ่าขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ เพื่อให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ผ่าขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้เราใส่ดินไว้รอแล้วนะคะ เราใส่ดินไว้รอแล้วนะคะ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซ้ายกับขวาค่ะ ให้อยู่ตรงกลางระหว่างตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาตัดต้นออมนาคของเรานะคะ เพื่อเอาไปใส่ขยายไว้ในขวดนะคะ เราก็เลือก กิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เลือกกิ่งเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่ออยู่ชั้นบนนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดขวดเรียบร้อย เราก็เอาออมชมพูนะคะ ลงตรงช่องที่เราตัดไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราใส่ดินผสมกับมะพร้าวสับไว้แล้วนะคะ แล้วก็ออมชมพูเสียบลงไปเลยค่ะ เสียบตรงช่องนี้เลยนะคะ แล้วเราก็หามะพร้าวสับ มาประคองต้นเขาให้ตั้งสวยนะคะ ให้ตั้งสวยอีกนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ได้ค่ะ ประคองไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กนี้ค่ะ เราก็เสียบลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะพร้าวสับ เพิ่มอีกนะคะ เพื่อทำเป็นชั้นให้เขาอยู่ ฝั่งนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นต้นเล็ก นี่ค่ะ ต้นเล็กอย่างนี้ก็ก็งอกนะคะ เราก็เอาเขาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ กิ่งนี้ก็กำลังงอกนะคะ กิ่งนี้ก็กำลังงอกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะกำลังงอก เราใส่ไว้เลยค่ะ ใส่ไว้ด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็มะพร้าวสับ เพื่อให้เขาอยู่ทรงได้นะคะ กิ่งที่กำลังงอกได้มีพื้นที่ในการขยายได้นะคะ นี่นะคะ ใส่นี้นะคะ ตัวนี้ถ้าไม่สวยเราก็ปรับได้ค่ะ ปรับให้เขาตั้งตรงแบบนี้นะคะ ปรับให้เขาตั้งตรง หรือไม่ก็เอาเชือกประคองก่อนนะคะ เราก็จะมีรูเชือกตรงนี้ค่ะ ประคองให้เขาตั้งตรงนะคะ ถ้าเขาตั้งตรงเขาจะสวยค่ะ แล้วก็ประคองก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวพอรากเขาเดินดีนะคะ เราก็สามารถตัดลวดได้ค่ะ เพราะลวดอันนี้เป็นลวดเส้นเล็กนะคะ เป็นลวดเส้นเล็กสามารถตัดได้ ตัดได้ง่ายค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราแต่งเขาให้สวย ให้เขาตั้งตั้งต้นได้นะคะ แล้วก็ประคอง แล้วก็ใช้ลวด ใช้ลวดดึงเขาไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเป็นทรง นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้มะพร้าวสับผสมกับดินนะคะ มะพร้าวสับผสมกับดิน แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ เมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมาแต่งเขาด้วยดอกไม้ขวดพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ ให้อยู่ตรงให้อยู่ตรงกับเชือกตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะได้สับหว่างกับต้น สองต้นนี้นะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ ซึ่งเราทำดอกไม้ไว้แล้ว จากดอกไม้จากขวดพลาสติกนะคะ นี่ค่ะเราก็มัดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ คลิปนี้นะคะ ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ออมชมพูกับออมนาคนะคะ อยู่ด้วยกันในกระถางเดียวกันค่ะ อยู่ในขวดน้ำพลาสติกค่ะ เอาไว้แต่งสวนสวยๆเก๋ๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ